เช้านี้เริ่มต้นกันที่ตี 4:30เลยค่ะ วันนี้มาแต่มืดหน่อยนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าสั่งขนมไข่หงส์ไปทำบุญตอนช่วงเช้านะคะ นัดรับตอน6โมงเช้าค่ะ ตอนนี้พรก็ทอดขนมไข่หงส์นะคะ ส่วนพี่ทัศน์ก็ทอดขนมไข่นกกระทาค่ะ เพื่อที่จะเอามาวางขายหน้าร้านนะคะ เวลาที่ลูกค้ามาช่วงเช้าก็จะได้มีขนมขายไปก่อนเรื่อยๆนะคะ จะทยอยขึ้นทีละอย่างนะคะ ขนมไข่หงส์เตาแรกลูกค้าคือจองไปทำบุญหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวขนมไข่หงส์เตาที่2เราก็ถึงทอดแล้วก็วางขายด้านหน้าร้านนะคะ ขนมที่ลูกค้าต้องการสั่งเอาไปทำบุญเอาไปงานพิธีต่างๆ พรแนะนำว่าให้สั่งล่วงหน้านะคะ อย่างลูกค้าท่านนี้ก็สั่งล่วงหน้าไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนะคะ คือถ้าสั่งล่วงหน้า1วันก่อนเที่ยง พรจะได้เตรียมของให้ในช่วงบ่ายนะคะ พรจะกวนไส้ของช่วงบ่ายของทุกวันเลยนะคะ จะทำแค่วันต่อวัน พรจะไม่ทำเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าต้องการจำนวนมาก ต้องการไปทำบุญนำไปแจก ให้สั่งล่วงหน้าจะดีที่สุดนะคะ พรจะได้เตรียมของเผื่อไว้ให้ ถ้าสั่งปุ๊บเอาปั๊บแบบนี้ก็คือทำไม่ทันนะคะ ต้องขอโทษลูกค้าด้วย หลังจากที่ทอดขนมเสร็จแล้ว พรก็จะมาจัดใส่กล่องนะคะ กล่องแบบนี้กล่องละ 50 บาท มีทั้งหมด 15 ลูกนะคะ พรปรับราคาขนมเป็น 3 ลูก 10 บาท จากราคา 4 ลูก 10 บาทนะคะ เนื่องจากราคาต้นทุนวัตถุดิบขึ้น พรปรับราคานี้มาตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 พฤษภาแล้วนะคะ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ก็ยอมรับแล้วก็โอเคเข้าใจนะคะ ขนมกล่องนี้เป็นกล่องใหญ่นะคะ ลูกค้าสั่งทั้งหมด 300 บาท ก็จะได้ทั้งหมด 6 กล่องนะคะ พอใส่กล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอาพัดลมเป่าให้เย็นก่อนนะคะ จะยังไม่ปิดฝากล่องไม่งั้นขนมจะเป็นไอนะคะ เป็นไอน้ำ มันก็จะทำให้ขนมชื้นนะคะ แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพรก็จะให้พี่ทัศน์ไปส่งนะคะ ลูกค้าบอกว่ารบกวนให้ไปส่งด้วย เพราะว่าลูกค้ายุ่งหน้างานอยู่นะคะ อาจจะไม่มีเวลามารับ ทางเราก็โอเคได้เลยค่ะ บริการส่งให้ถึงหน้างานเลย ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ใครที่อยากแวะมาชิมแวะมาอุดหนุนสามารถแวะมาได้นะคะ ที่หน้าร้านอาหารแบมบู แยกสะพานวัดพังม่วงนะคะอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่6โมงเช้าถึงเที่ยงเลย แต่ส่วนมากก็จะปิดประมาณ 11โมงนะคะ เพราะว่าของหมดแล้ว